Best Trip of My Life ยิ่งเที่ยวยิ่งมีความหมาย
พี่ต้องเล่าให้เป็นตัวเองนะครับ และต้องเล่าแบบไม่สมบูรณ์แบบ
เทคนิคถ่ายรูปแบบช่างภาพแต่ใช้แค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถถ่ายได้สวยได้
เย้ เดี๋ยวพี่ค่อยยื่นเข้ามาก็ได้
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนๆ วันนี้นะ CountUp นะคะ แล้วก็ทททร่วมมือกันจัดทำทริปที่เราเรียกว่า Best Trip of My Life ยิ่งเที่ยวยิ่งมีความหมาย วันนี้เราจะมีการสอนตั้งแต่สอนทำคอนเทนต์ สอนถ่ายรูปยังไงให้สวย แล้วก็หลังจากนั้นพาออกไปทำกิจกรรมจริง เพื่อให้ทุกคนเอามาส่งงาน เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะวุ่นวายขนาดไหน ไปเลย ขอต้อนรับพี่เบลครับ
สวัสดีครับ ก็ ยินดีที่ได้เจอพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ อันนี้คือประสบการณ์การสอนของเบลนะครับ ก็สอนมหาลัยด้วยเป็นวิทยากรด้วยนะครับ ก่อนที่เบลจะพาทุกคนดูเบลขอทุกคนดูคลิปก่อนดีกว่า แม่5 4 3 2แม่เริ่ม แม่พูดเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันต้องไป โอเค เป็นยังไงบ้างครับดูคลิปแล้ว เร็วๆนิดนึงเนาะ โอเค <laughs> โอเค น่ารักดี ฟังไม่ชัด ฟังไม่ทัน โอเค คอนเทนต์ที่เราอยากทำจริงๆอ่ะคืออะไร พี่ต้องเล่าให้เป็นตัวเองนะครับ เป็นตัวเองที่สุด และต้องเล่าแบบไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าสมมุติว่าพี่มีความสุขกับการกิน พี่ทำคอนเทนต์กินเลย ถ้าพี่มีความสุขกับการเที่ยว พี่ทำคอนเทนต์เที่ยวเลย แต่บางคนบอกว่าพี่มีความสุขกับการนอน เบลเคยรู้มาแล้วว่าพี่ จริงๆเขาตอบเบล ใช่ ห้ามเล่าแบบเป๊ะ เพราะฉะนั้นใครเป็น perfectionist มาทดลอง TikTok ได้เลย ให้แบบตัวเองปล่อยให้ตัวเองหลุดหลุดบ้าง ให้มันแบบออกนอกกรอบบ้าง <laughs> ไม่ต้องตัดดีมากก็ได้ ตัดหลุดหลุดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราต้องการสื่อสารอะไรสระบุรี ไปกดดันคนอื่นด้วยหรือแบบ
อันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องทำ
โอเค ผสมใช่ไหมครับบอกว่าสิ่งที่ไม่ชอบแม่ต้องหมด part ของเบลแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ
เนาะคุณป้อพร้อมไหมฮะ พร้อมกับบรรดา Gen Alpha ของนั้นไหม
ชอบถ่ายรูปกันอยู่แล้วไหมคะ
ชอบค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะถ่ายออกมาแล้วยังไงเหมือนเมื่อกี้ที่พี่บอกอะบางคนแบบไม่กล้ายิ้มแล้วว่ารุ่นเนี้ยกลัวแบบออกมาไม่สวยเดี๋ยวอาจจะต้องขอ เทคนิคจากครูป้อ
ปกติแล้วเนี่ยป้อก็เป็นช่างภาพนะคะ เป็นช่างภาพถ่ายรูปปกตินั่นแหละ แต่พอช่วงโควิดก็มาทำ TikTok มาทำคอนเทนต์สอนถ่ายรูปนะคะ เทคนิคถ่ายรูปแบบช่างภาพแต่ใช้แค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถถ่ายได้สวยได้ ตอนนี้เนี่ยอยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะ หยิบมือถือตัวเองขึ้นมาก่อนเลย ช่วยกันเปิดกริดก่อนก็คือเส้นตาราง 9 ช่อง กดฟันเฟือง เลื่อนไปเรื่อยๆ จะมีคำว่าตัวช่วยจัดการองค์ประกอบภาพ แค่นี้เลย ถ่ายแบบนี้ตัวสั้นตัวตันแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า ใช่เก่งมากเลยค่ะ เราต้องถ่ายเท้าชิดพื้นนะคะป้อก็อยากได้รูปที่แบบว่าเห็นตัวเราด้วย เห็นวิวด้วย ก็เลยใช้หลักการ2ต่อ1แบบที่ว่าเหลือพื้นที่วิวข้างหลังให้เห็นหน่อยว่าเราอยู่ที่ไหน แต่ก็ยังเห็นตัวเราเด่นอยู่ วิธีการคือถ้าเกิดว่านิ่งเนี่ยให้ศอกนะคะ ใกล้ลำตัว กล้องจะนิ่ง ถ้ายิ่งศอกไกลนะคะ การ control ข้อมือของเรามันจะสั่นนะคะ คนดูจริงๆอะมึนหัวป้อแค่ อันนี้ข้าวนะคะ cut อันนี้น้ำนะคะ cut แล้วค่อยเอามาเรียงต่อกัน เราอยากจะเล่าเรื่องว่าตรงนี้จานอาหาร 1 จาน น้ำอีก 1 แก้ว ปกติเราทำไงคะ กินข้าววันนี้น้ำอันนี้ปาดไปเลย
เจ้ามีแก้วน้ำมีกาแฟมีเอามีปิ่นเนี่ยนี่แหละ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
รู้สึกเปิดโลกมากเลยค่ะ
ประทับใจมากค่ะ มันเหมือนแบบไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตน่ะ
เป็น ครูที่ดีให้ความรู้ได้ดีมากเลยค่ะ ถึงแม้เราจะรุ่นใกล้เคียงกัน เราก็ไม่ติดขัดอะไร
ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เอาเทคนิคที่ครูเบลแล้วก็ครูป้อมาสอนทำให้เราเก่งขึ้น
แล้วก็รู้สึกเลยว่าแบบมันสามารถเอากลับไปใช้ต่อได้เลย คือเอาง่ายๆ คือเดี๋ยวใช้เลยอ่ะ เดี๋ยวใช้เลย <laughs> คือได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ
มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แล้วเรารู้สึกว่าไอ้ความเป็นตัวของตัวเองสูงเนี่ย มันรู้สึกว่าเราอยากไปต่ออ่ะ เราอยากเปลี่ยนตัวเองอ่ะ อยากตามทันน้องๆที่เก่งๆอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะครูป้อกับครูเบล
หลังจากที่เรามี Workshop เล็กๆกัน ทุกคนมีความมั่นใจแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปทริปมี 3 ทริปด้วยกัน เรามีไปบางกอบัว เรามีพิพิธภัณฑ์รถไฟ แล้วก็ไปสวนนก
หัวลำโพงก็
Okay, welcome.
นิยมไทยมากเลย ครับที่เราเลือกมา10ตรา colonize
สะกดให้ดูง่ายว่าเขาอ่านเขาเขียนว่า กรอบภาพจะมีความแตกต่างกันสังเกตไหมครับ ถูกต้องครับผมขอบขาวกับขอบดำ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมว่าที่กรุงเทพเรามีที่เที่ยวเก๋ๆอยู่เยอะเลย
เอ้ยน่ารัก
เย้ เตรียมรูปมาหรือยัง
เดี๋ยวพี่ค่อยยื่นเข้ามาก็ได้
Best trip of my life.
นี่เทคนิคตามอาจารย์ป้อเลย เป๊ะๆอ่ะเป๊ะๆ
40 อันนี้หายากอยู่นะ
แม่ที่มันมองเราอยู่นะ
สนุกค่ะ สนุกมากเลยวันนี้ก็ได้เหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่
ๆ ได้เห็นอะไรใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่
ๆ วันนี้โชคดีมากที่ได้มา
ออกจาก comfort zone ตัวเองได้ระดับหนึ่ง
ผ่อนคลายดีค่ะ ได้อยู่กับธรรมชาติ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ให้ความสุขนะคะสำหรับวัยนี้ที่ไม่มีอะไรทำวันๆก็นั่งนั่งนอนนอนดูซีรีส์วันนี้มาสานฝันซีรีส์ของตัวเองอีกสักนิดหนึ่ง
วันนี้มันเป็นกิจกรรมที่หลากหลายมากตั้งแต่เช้านะคะ ฝึกถ่ายรูป ฝึก TikTok ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนเลย
ต่อไปนี้ก็คงจะรักการถ่ายภาพ ซึ่งเมื่อก่อนนี้จะโยนให้คนอื่นถ่ายให้
ถ่ายวิดีโอถ่ายแบบนี้นะไอ้ตารางเก้าช่องอ่ะรู้ แต่ไม่เคยทำไม่เคยรู้ว่าต้องใช้ยังไง วันนี้ก็ได้ใช้
นอกจากจะถ่ายภาพดีขึ้นแล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรจะทำตัวยังไงในรูปนั้นด้วยช่วยกัน
รู้สึกมั่นใจขึ้นในการถ่ายรูป
จริง
แล้วก็ในเรื่องของการทำคอนเทนต์นะครับก็ ต้องกลับไปทำแล้ว
ตั้งใจเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้จากครูเบลแล้วก็ครูป้อนะคะ จะเอามาทำคอนเทนต์ให้ดีขึ้น แล้วก็จะใช้ต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ
ทริปนี้อะครับเต็ม 10 ไปเลยครับ
เกิน 10 ค่ะ
ผมให้ต่ำกว่า 10 ก็คงไม่ได้ให้ 11
มาสิคะไม่มาได้ยังไงพี่จะจองคนแรก
มาอีกแน่นอน
ทริปนี้ก็เป็น best trip of my life นะครับ เป็นเที่ยวที่มีความหมายแล้วก็มีความสุขมากๆ
อยากให้คนที่ยังไม่เคยเข้ามาร่วมกิจกรรม เปิดใจเข้ามาร่วมค่ะ และจะพบว่ามันเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและทำให้เราได้ใช้เวลาในหนึ่งวันอย่างคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
จบทริปแล้วจับปูใส่กระด้งอย่างเหนื่อยเลยค่ะ แต่ว่าสนุกมากแล้วก็ที่สำคัญเนื่องจากทุกคนได้เรียนรู้แล้ว ทุกคนกำลังทำคอนเทนต์นี่ตึงตึงตึงให้เห็นเลยว่าเจ๋งขนาดไหน แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆ ร่วมกับทั้งททท.สยามไลฟ์และติดตามในเพจเขาอ้ำนี่แหละ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆเจ๋งๆ มานำเสนอคราวหน้าเราจะมาบอก วันนี้ไปกันแล้วบาย